สวัสดีนะคะ เมื่อกี้เน็ตหลุดนะคะ เครื่องของแม่ควานนะคะ เน็ตไม่ค่อยดีนะคะ ต่อที่เครื่องคนหล่อยนะคะ เครื่องคนหล่อยเน็ตจะดีของแม่ควานหน่อยนะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราป้อนกล้วยน้องน้ำหวานนะคะ เมื่อกี้กำลังจะป้อนนะคะ เน็ตไปเลยนะ สวัสดีแม่ FC ทุกๆท่านนะคะ ป้อนกล้วยน้องน้ำหวานก่อนนอนนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องพังน้ำหวานด้วยนะคะ เมื่อกี้เน็ตไม่ดีนะคะ กำลังจะป้อนกล้วยสาวน้อยนะคะ กล้องตัวนี้อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ แต่ก็สัญญาณคงจะไม่หลุดนะคะ สัญญาณชัดเจนใช่ไหมคะพี่พี่ FC แบต <laughs> คนหล่อยไม่ได้คุณไม่ได้ชาร์จแบตเลยเหรอ สวัสดีพี่ FC ที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ สามารถพูดคุยทักทายกันได้นะคะ เข้ามาใหม่ สวัสดีค่ะพี่เปิ้ล สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าเล่นโซลูก อ่ะคนลอยมา มาถือกล้องแล้วหนูป้อนลูกเลย นะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคนลอยจะอ่านเม้นต์นะคะแม่ขวัญจะป้อนกล้วยนะคะ
ครับผม สวัสดีครับ
มาค่ะมาทำแม่ขวัญ
ช่วงนี้หญ้าเราเยอะครับผม ครับเสบียงหญ้าของเราครับ
เป็นกองฟาง
อ้อยก็มีครับผมอ้อย มีฟางนะครับผมอ้อยมีฟางนะครับผม
ไป
อ้อยและฟางครับผม
มาค่ะถือลูกนี่
สวัสดีจ้าควนลอยสวัสดีครับผมพี่กุ๊กครับผมสวัสดีครับ
มาถือลูกนี่เนี่ยลูกร้อนกินแล้วเนี่ย
กล้องคือมั่วแถบนี้
กล่องของคุณมันเป็นแบบนั้นล่ะ
ภาพเหมือนไม่โฟกัสวูบวูบวับวับจ้าพอนะ
กล้องคนลอยนะคะนี่กล้องคนลอย
ครับ
สวัสดีพี่พี่ FC กันลูก หวาน กินนะคะชอบมากเลย
สวัสดีจ้าควนลอยสวัสดีครับผมเมียฝรั่งอินดี้ครับสวัสดีครับ
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ล
ที่บูหูแล้วเนาะ
คนไหนยังไม่รู้พี่เปิ้ล
ตุนไว้เยอะเลยครับผมอาหารขายไม่ได้ครับผมอ้อยครับ
หวานชอบมาก
อ้อยไปตัดมาเมื่อเช้าครับผม
น่าโต๊ะไปที่นี่ก่อนลูก
มั่วโทรศัพท์มั่วอีหลี
มัวนานแล้ว ลูกก็ว่าโทรศัพท์คุณน่ะ
บ่เป็นตาเบิงไหม
คุณต้องไปให้ร้านทำให้แล้วแหละ
บอไม่ทำหรอก
แม่ควานพี่กุ๊กรู้ดีนะคะว่าหนูกับคนหล่อย เป็นแบบไหนนะคะ <laughs> เข้ากันไม่ได้ กล้วยหวีใหญ่มากเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวคนหล่อยอ่านมิ้นนะคะ
ครับผม
พี่ FC เข้ามาให้กำลังใจกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
ครับผม
กดไลค์ให้ครอบครัวน้ำลูกไม่กิน ได้เห็นของใหม่ กินตรงนั้นเลย
ไม่สงสารคนดูเลยครับวะ
เหรอ มัวมากเลยเหรอ
มัวมากครับผม ผมก็ขนาดผมถ่ายแต่เนี่ยไม่เห็นชัดเลยครับนี่
มันเป็นแบบนั้นแหละไม่เป็นไรก็ยังไม่เป็นไร
ผม
<laughs> คนหล่อยบอกสาเหตุด้วยทำไมคุณไม่พูด
ครับผม ครับถ้าว่าถือใส่กับว่ามาถ่ายครับผม
<laughs>
<laughs> นานๆที่กับผมมาถ่ายครับผม
บอกเลย
โดนใช้ครับผม
ต่อไปอาจจะได้คุยบ่อยๆในอนาคตน่ะ
ครับ ตอนเปิดช่องแรกๆก็มีแต่ผมครับถ่ายครับผม
ก็ต้องคนลอยถ่ายเหมือนเดิมได้ไหม
ลืมคำบอกเหรอครับ
รีบก็บอก เอากินให้หมดก่อน คนลอยอ่านเม้นต์นั่นแหละหัดไว้
ครับผมอ่านอยู่ครับนี่
คนลอยอ่านเม้นต์เลยพี่กุ๊กก็ชวนพี่ FC พี่กุ๊กก็ คนลอยก็เชิญชวนพี่ FC เข้ามาดู คนลอยก็จะพูดเก่งเอง
<coughs> วันนี้น้ำหวานไปหาเจ๊ ออกไปแห่งานกันหมดครับ
เจ๊ไปแห่งานค่ะ
เจ๊ไปแห่งานกับผมไปหลายเชือกครับผม วันนี้ครับผม ก็อยู่บ้านหลายเชือกนะครับผม แต่ส่วนมากเขาจะไปอยู่ที่ป่าครับผม เราไม่สามารถไปถ่ายได้เนาะ
ได้จะได้
ครับผม
ไปป่าเขาอยู่ในป่าลึกๆก็มีนะคะ
ครับผม บางทีก็ลุยน้ำข้ามแม่น้ำก็มีครับผม เราไม่สามารถไปถ่ายได้ครับ
อะไรเขาเป็นช้างป่า
นุ่มม่วงแห้งนะไม่เห็นยังเลยนี่
เออกระบอกไปโลกมันเป็นอย่างในห้องไทยอะทุกคน เพราะว่ากล้องคุณมันเป็นแบบนั้นไง
ครับ อีกเครื่องยังไม่เติมเน็ตครับผมก็เลย ไม่ได้ถ่ายครับ
ใช้ไวไฟครับ
ใช้ไวไฟครับผม
เครื่องของหนูมันชัด สวัสดีค่ะก่อน
พาน้ำหวานเดินเล่นแถวนั้นก็ได้ครับผมไปหาเจ๊ทุกวันครับผม
เดี๋ยววันนี้เจ๊ไม่อยู่
ไป ครับผมไป ช่วงเช้าช่วงเย็นครับผมเราจะเดินทุกวันครับผมเช้าเย็นวันละ2 ครั้งครับผมเดินไปที่สะพานครับผม ไปที่ซุ้มใต้สะพานทุกวันครับ เดินออกกำลังกายครับผม จะไม่ให้นางเครียดครับผม
ตรงนี้ยุบแล้วบอกพี่
ยุบแล้วครับผมใต้ท้องก็ยุบแล้วครับ กูมั่วแห้งผมเป็นตาเบิงเลย
ไข่มันเป็นสาระ
เราเป็นตาเบิงทรมานคนเบิง
ทรมานของมึงจุดไหนเอามา
เอาคือเพื่อนว่าแหละทรมานคนดุง
ไหนพี่กุ๊กเซลเฉยๆไหน
มันแม่นพวกนี้ไหมนี่พวกนี้บ่มีนี่
อ๋อ
อ่านบอก
ไม่สงสารคนดูเลย
เออ
คุณก็ทำกล้องลงหน่อยสิไม่ค่อยเห็นลูกไม่กล้องไงไม่เห็นน้ำหวานนั่นแหละ
เอา อีหยัง
เออนั่นแหละประมาณนั้นมันเป็นหยังมันชัดอยู่
มันว่าชาติมันมืดตัวอยู่
ชัดเร็ว
แสดงว่าห่วงใยช้างมากครับผม ห่วงประจำครับผม
ห่วงค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เรียกชื่อ PFC ด้วย
ครับผมสวัสดีครับ โอ้
พอดูได้ไปเลยถ่ายไปโลด
เจ้าอย่าหยิ่งเด้อเพิ่นว่าคนลอยเพิ่นว่าเว้าแน่อย่าให้เนินเว้าแทนเพิ่นว่า <laughs>
<laughs> ถูกใจคนหล่อยนะคะ
ครับผมตะล้นเทียครับผมเนี่ยทายครับ
ถูกใจคนหล่อยนะคะ คนหล่อยหัวเราะเลยนะคะ แล้วถูกนู่นลูกก็จ้องตาแต่แม่นะคะ ตอนนี้
พี่กุ๊กเพิ่นว่าพอดูได้ไม่เป็นไรถ่ายเป็นโหลดเพิ่นว่า <laughs> จำเป็นครับผมวันนี้จำเป็นครับผมพรุ่งนี้ก็จะไปเติมเน็ตเนาะ
ไม่ไปเติมเน็ตค่ะ
ครับอีกเครื่องเน็ตอีกเครื่องนั้นครับผม
2 เดือนแล้วนะคะตั้งแต่ไม่เติม กินช้ามาก
กล้วย
ตัวนี้ยังไม่ค่อยนี่ก็กินแค่นี้ก่อน
กล้วย ไม่ค่อยสุก
แต่มันก็กินได้ เอาตัวสุกไงนี่ไง
บอฟังแต่เสียงเคี้ยวแล้วก็ดังก๊อบก๊อบแต่คือเหมือนกล้วยไม่ค่อยสุก
อ๋อ
ไม่ต้องไปออกหรอกครับผม
เอา
<laughs>
คุณเป็นอะไรคุณเป็นอะไรเอา
ทายไปโลดคอย
คุณจะมา
สิตีตาเบิ้งพุ่นนะ
ต้องโทษกล้องคนหล่อนะคะพี่ FC
<laughs> ครับผม โทรศัพท์เพิ่งดาวมาไม่เกินอาทิตย์ครับผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเนาะถ่ายช่วงกลางวันครับผมตอนกลางคืนก็ แม่บ้านก็ขโมยไปมาถ่ายครับผม เครื่องชัดก็ไม่มีเน็ตครับผมก็เลยไม่ได้ถ่าย ก็เลยมาแย่ง โทรศัพท์ผมถ่ายครับ
ครอบครัวอุปสรรคค่ะ
<laughs> เวลาเราจะถ่ายทอดแต่ละอย่างจะมีอุปสรรคครับผม
แม่ขอกินที่นี่ก่อน
ห่วงน้องช้างมากลืมเปลี่ยนชุดนอนมา ทั้งชุดนอนเลยครับผมพอดีเรามานอนด้วยกันกับน้ำหวานทุกคืนครับผมครับ
มันมีอันสุกอยู่อันนี้ไม่สุกในข้างล่างที่ว่าจะสุกหมด
ถึงว่าไงไม่รอให้สุกก่อนกลัวน้องท้องอืดครับผม
มันไม่ทอดแล้ว
ถ้าอันไหนสุกเราก็จะให้ครับผมถ้าอันไหนไม่สุกเราก็จะ โบมไว้ครับ
มาดูลูกสิ
ครับผม
บอกเขาด้วยคนอร่อย
ก็จะโบมไว้ครับผมครับ
บอกลูกด้วยว่าหมดแล้ว
หมดแล้วครับผมเพราะว่ามันเหลือแต่อันดิบครับที่เก็บไปครับผมโบมครับ
มันเหลืออีกอยู่บ้านอยู่
ครับผมวันหลังครับผม
ไม่กิน
ให้กินเท่าน้อยครับผมกินเท่านิดครับ
กินเยอะไม่ได้น้ำหวาน
ครับผม ไฟก็สว่างครับ
ถ่ายอะไรคะ
ถ่ายอาหารให้พี่ที่เบิ่ง
สับปะรดมัน ไปไม่ได้มาไม่ได้
สับปะรด ครับผม สับปะรดช่วงนี้
มัน
ฝนตกครับผมเขาบ่สามารถ
ไม่ส่ง
เข้าเอาไปยังเกาะ
เขาไปได้มันติดลม
เข้าไปได้ครับผมมาติดลม
ติดลมจากคนลอย
นั่นเสียงขอกล้วยครับผมพอดี เหลือแต่กล้วยยังไม่ค่อยสุกครับผมก็เลยไม่ให้ทานครับผม
แต่ตรงนี้ชัดนะคนลอย
ชัดเป็นบางเทือ
โทรศัพท์คุณเป็นวูบวูบวาบอ่ะอันนั้นก็ที่นอนของ
ครับผม บ้านครับผมที่นอนของควานแล้วก็ที่นอนของน้องวัวครับผมแล้วก็ที่นอนของ
น้องเอ็ก
น้องเอกครับผม <laughs> เราทำใหม่มาครับผม ถ้าฝนตกมาแล้วก็จะคุมเอาผ้าเต็นท์ครับผมคุมหมดเลยครับผม
ว่า เราเอาเท่าที่จำเป็นก่อน
ครับ เรา ทำพออยู่ได้ครับผมเราไม่เอาใหญ่เนาะ สถานที่เรา จำกัดครับ
ทุกวันนี้ก็
ตอนน้ำหวานข้อจะได้ดูหรือเปล่าเนาะ
มันต้องค่อยดูกันค่ะ
ครับผมยัง บอกไม่ถูกครับผม ไม่สามารถบอกได้ครับผม ถ้าจะดูก็ดูสามารถได้ไลน์ส่วนตัวครับ
ใช่เพราะว่าตอนนี้
ครับผม ถ้าเราจะถ่ายลงคลิปก็ผิดกฎของ YouTube ครับผมไม่สามารถถ่ายได้ครับ
มัน อ่านเม้นต์ค่ะ
ครับผมตัดให้ พ่อละลูกหวานมันสีทองอืดลูกพนะครับผมพ่อละครับผม
กินอ้อยกินอ้อย
ฝนตกหนักมากเด้อเชียงใหม่ตอนนี้พนะ
เอาอ้อยให้ลูกกินเอาอ้อยใช่ไหม
ครับ บางเว้นกะคึมๆไม่ครับผมแต่ว่าบ่ตกครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ กับแม่นี่ไม่เท่าไหร่นะคะ
พี่กุ๊กว่ากระท่อมทำใจครับผม กระท่อมทำใจกับฝน เวลาฝนตกมาลมมาด้วยก็จะ
ไปแล้วค่ะครั้งหนึ่ง
เปียกหมดครับผมแต่ไม่ไปครับหลังคาอะไรก็ไม่ไปครับผม
ไปแต่ผ้าใบ
ครับผมจะไปแต่ ที่นอนพวกที่นอนพัดหลอกพัดลมพวกเราก็เปียกหมดครับผมเพราะว่า มันไม่มีที่บังครับ
นี่กระท่อมทำใจอันนี้ไม่ใช่กระท่อมทำใจ
แม่นบ่
พี่กุ๊กหมายถึงกระท่อมทำใจอันเก่า
โอ้อันเก่าเหรอ
คุณก็ถามพี่กุ๊กสิกระท่อมทำใจอันไหน
พอดีถ้าฝนตกมาแล้วก็ผ้าเต็นท์ รอบครับผมบอกว่ามีที่บังครับผม พี่ว่ามันต้องปลิวไม่ปลิวครับผม ไม่ปลิวครับผม เพราะว่าเรายึดอย่างดีครับผมด้วยเชือกมัดครับผมไม่ได้ต่อตะปูครับผม <laughs> ครับผมต่อไปจะเป็นแม่บ้านครับผม
คนลอยพูดต่อเลยพี่ FC
เอาให้แม่บ้านเพิ่นเว้ากัน
พี่ FC ชอบคนลอยคุยไง
อุ้ย
คนลอยคุยนานๆทีไง
หมอยวันหลังค่อยนานๆทีจะเซอร์ไพรส์ ให้แม่บ้านคุยครับผมตอนนี้ครับ
คุณเนาะ สวัสดีพี่ FC ก่อนนะ
นี่ครับเกียร์เสีย
ไม่เป็นไรก็ครึ่งตัว
สวัสดีครับ หลับฝันดีครับผมทุกท่านครับผม FC ทุกท่านครับ
คุณอาบน้ำยัง
ยังครับผม
ไปอาบน้ำบ้างก็ได้นะคะ
ไม่อาบครับวันนี้ครับผม วันนี้ผมจะนอนอยู่ตรงนี้ <laughs> นอนอยู่หน้าน้ำหวานครับวันนี้ครับผม นอนเปครับผมผูกเปนอนครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวปล่อยให้แม่บ้านนอนคนเดียวครับวันนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะฉันก็นอนคนเดียวเกือบทุกวันแหละค่ะ
ครับผม พาพี่ FC ดูช้างครับผม
<laughs>
ผมไม่เป็นผม <laughs> ไม่น่าดูหรอกครับผม
คงไม่น่าดู
ครับผมดูช้างไหมครับ
คงไม่น่าดู นะคะ ค่ะ น้ำหวานระวังปลิวนะลูก <laughs> ค่ะกล้องคนหล่อก็จะประมาณนี้นะคะพี่พี่ FC สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ พูดคุยทักทายกับน้องน้ำหวานคนหล่อได้นะคะ แล้วก็ แม่ควานก็ไปซื้อ กาแฟแล้วก็มาม่านะคะ มาให้น้องๆได้กินนะคะที่ พี่เปิ้ลนะคะ ได้ส่งคะแนนมาให้นะคะ กินอ้อยกับดังดังเหมือนอร่อยเนาะคนอร่อยเนาะ เสียงเคี้ยว
นานๆ ที่ครับนานๆที่ได้กินครับผม
นานๆทีได้กินอ้อยเนาะ
ครับเพราะว่าเราอ้อยเราจะกินแต่ตอนกลางคืนครับผม
อ๋ออ้อยกินตอนกลางคืนทำไมไม่กินตอนกลางวันเพราะอะไรคะ
เพราะ กลัวร้อนในครับผมเพราะว่า
กลัวร้อนใน
กลางวันอากาศจะร้อนครับ
อ๋อกลางวันอากาศจะร้อน
ครับผมกลางวันนี้เราจะ เล่นน้ำให้ประมาณ3-4 ครั้งครับผม จะได้มีแรง
อืม
กินอาหารครับผม
อืมค่ะน้องเอ็กมาเฝ้าด้วยไหมจ๊ะ
มาครับผม
นู่นค่ะผู้บ่าวทางนู้นนะคะผู้บ่าวเอ็ก กับผู้บ่าวตาลนะคะ ผู้บ่าวเอ็กคุยโทรศัพท์อยู่ค่ะพี่พี่ FC เลยไม่กล้าไปขัดจังหวะผู้บ่าวเอ็กนะคะเขา โลกส่วนตัวอยู่ค่ะตอนนี้ <laughs> นะคะ มาอยู่ค่ะพี่กุ๊กมาทุกวันแต่วันก่อนไม่ได้มาน้องปวดฟันค่ะ อ๋อน้องเอ็กว่าจะไปถอนฟันเขาให้ถอนหลังสงกรานต์เนาะ เอ็กปวดฟันค่ะว่าจะไปถอนขอหมอนัดหลังสงกรานต์ค่ะ จะได้ไปถอนฟัน โลกทั้งใบเป็นสีชมพู <laughs> ใช่ค่ะตอนนี้โลกทั้งใบเป็นสีชมพูค่ะน้องเอ็ก <laughs> นี่ค่ะนี่นะคะผู้บ่าว คุยโทรศัพท์นะคะนั่น <laughs> ผู้บ่าวเอ็ก <laughs> เดี๋ยวนี้เขาเป็นสีชมพูเดี๋ยวนี้ปล่อยเขานะคะตามภาษาวัยรุ่นนะคะ เขากำลังเข้าสู่วัยรุ่นเต็มตัวแล้วนะคะ18แล้วนะคะ น้องเอ็ก18เดือนไหนน้องเอ็ก18เดือนไหนกรกฎานี้จะถึง18บริบูรณ์นะคะผู้บ่าวเต็มตัวแล้วนะคะ จะเท่าแล้วนะคะน้องเอ็กบอก
จะเข้าเดี๋ยวคนจะเก่งครับผม
<laughs> คุย <laughs> คือแบบถ้าคุยสาวนะคะพี่ อ๋อ ฟางนาปังนะคะ หมุน โอ้ยนะคะ วันนี้เป็นอุปสรรคมากเลย <laughs> วันนี้นะคะพ่อควานแม่ควานนะคะ ควานหลอยอุตส่าห์มาคุยนะคะ นานๆทีนะคะ แต่ก็ โอ้ย เน็ตไม่เป็นใจทั้งสองเครื่องเลย มิน่าเห็นกล้องเขินแล้วเขินอีก <laughs> เขาอยู่ในโลกสีชมพูอยู่ค่ะพี่เปิ้ล หมุนหมุนค่ะ เดี๋ยวแม่ควานก็อยากไลฟ์นานอยู่นะคะ แต่ว่ามันหมุนนะคะ เดี๋ยวขอจบไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะ ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาทักทาย เป็นกำลังใจให้กับควานหลอยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับน้องน้ำหวานนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเด้อค่ะ ที่ทนดู <laughs> ภาพเบลอๆนะคะ อาจจะเป็นแบบวูบๆวาบๆนะคะ กล้องของควานหลอยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ แม่ควานก็จะไปเติมเน็ตนะคะ ก็จะได้เอาเครื่องนั้นไลฟ์นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ แม่ควานจะสลับพยายามให้ควานหลอยได้พูดนะคะ พยายามเน้นให้ควานหลอยมาคุยกับพี่ๆ FC นะคะ ต้องหาวิธีให้เขาได้คุยกับพี่ๆ FC ให้เขาถือกล้องให้แม่ควาน แล้วแม่ควานก็จะเป็นคนเก็บขยะให้น้ำหวาน หรือเอาอาหารให้น้ำหวาน ให้เขามาถือกล้องให้นะคะ เขาจะได้พูดเก่งขึ้น คือเขาไม่ค่อยพูดนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยพูดเลย แล้วยิ่งไม่ได้จับเลย ยิ่งจะไม่พูดนะคะ ต่อไปแม่ควานจะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะได้คุยกับพี่ๆ FC เนาะ แล้วเวลาพี่ๆ FC ถามในไลฟ์หรือถามในคลิปนะคะ ควานหลอยก็จะได้ตอบถูกเลย ถามกับควานหลอยเลยนะคะ บางทีแม่ควานก็ไม่รู้เท่ากับควานหลอยนะคะ เพราะว่าควานหลอยเขาเป็นคนดูแลน้ำหวานอย่างใกล้ชิดนะคะ เป็นคนสังเกตลูกเขาทุกอย่างนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ <laughs> จ้า แค่นี้แหละไว้เจอกันค่ะ ค่ะพี่เปิ้ล นึกว่าหมุนคนเดียว <laughs> หมุนค่ะหมุน <laughs> สวัสดีค่ะ พี่ขวัญใจอร่อยไหมน้ำหวาน อร่อยจ้า สวัสดีครับ <laughs> อร่อยนะคะ เดี๋ยวต่อไปแม่ควานนะคะ จะทำวิธีใหม่แล้วนะคะ จะให้ควานหลอยมาจับกล้องให้แม่ควานแล้วแม่ควานจะทำงานเองนะคะ ไลฟ์สดนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ น้องตาล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องเอกน้องเอกเอกมานี่น้องเอก
วางสายเลยครับวางสายหน่อย
วางสายมาครับน้องเอกสวัสดีครับพี่เจียงอันนี้น้องเอกบอกว่าให้แต่ได้คุยกับสาวนะคะ คุยทั้งคืนน้องเอกบอกว่าให้แต่ได้คุยกับสาวนะคะ คุยทั้งคืนเฝ้าน้ำหวานได้ทั้งคืนได้ใช่ไหมครับบอกครับปวดฟันหายยัง
ได้แล้วครับ
หายแล้วค่ะ ปวดฟันใจบ่ สงสัยปวดฟันใจแล้ววะค่ะ สวัสดีนะคะพี่ FC